เชลซีไม่เอาส่งซานโชกลับเลเวอร์ยังขอรับช่วงต่อเรื่องราวจะเป็นยังไงสำหรับดีลของซานโชเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงที่ผ่านไปผ่านมาทุกคนครับณตอนนี้ข่าวการเสริมทัพของแมนยูครับค่อนข้างจะมีให้ติดตามกันแทบทุกวันไม่ว่าจะเป็นขาเข้าอย่างมาเตอุสคุนยาหรือนักเตะคนอื่นๆที่มีรายชื่อเข้ามาเรื่อยๆครับขณะที่ในดีลขาออกเองก็ยังคงมีอัปเดตมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันโดยที่ล่าสุดครับหนึ่งในนักเตะที่เชื่อว่าแฟนๆอยากให้ออกจากทีมมากที่สุดคนหนึ่งอย่างเจดอนซานโชมีเรื่องราวให้ถูกพูดถึงกันอีกแล้วครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยย้ายไปอยู่กับเชลซีด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ แม้อย่างที่เรารู้กันว่าดีลนี้เนี่ยมีออปชั่นการซื้อขาดที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ช่วงที่ผ่านมาเองก็มีข่าวต่อเนื่องครับว่าเชลซีไม่อยากเอาและขอจ่ายค่าปรับที่ ห้า ล้านปอนด์แทนซึ่งณตอนนี้เริ่มจะดูชัดเจนมากขึ้นว่าเชลซีครับต้องการจะจ่ายค่าปรับจริงๆและส่งตัวซานโชคืนเพื่อทำการจ่ายค่าปรับยกเลิกเงื่อนไขการซื้อขาดที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรนั่นหมายความว่าซานโชครับจะต้องกลับมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดอีกครั้งหลังจากจบซีซั่นนี้ลง โดยที่ซานโชครับทำผลงานกับเชลซีได้อย่างไม่ค่อยน่าประทับใจแม้แฟนๆของพวกเขาเนี่ยจะบอกว่าคุ้มค่าก็ตามโดยที่เจ้าตัวครับทำประตูไปได้เพียงแค่สามลูกกับสี่แอสซิสต์จากการลงเตะไปถึง ยี่สิบเก้า นัดในพรีเมียร์ลีกทั้งในภาพรวมจากทุกรายการครับก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นแต่ว่าทางเชลซีเองก็เลือกจะส่งกลับและยูไนเต็ดครับก็ยังคาดหวังจะหาทีมใหม่มารับช่วงต่อ โดยตามรายงานจากแหล่งข่าวในอังกฤษอย่างทางเดอะมิลเลอร์ระบุว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเป็นหนึ่งทีมที่กำลังสนใจเจดอนซานโชอย่างจริงจังเนื่องจากว่าทีมจากบุนเดสลีกาทีมนี้ครับกำลังจะเสียเพลย์เมคเกอร์คนเก่งอย่างจางฟอเรียนเวียตซึ่งคาดกันว่าเขาครับจะย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวที่สูงซึ่งทำให้ต้นสังกัดอย่างเลเวอร์คูเซ่นครับจะเอาเงินก้อนดังกล่าวเนี่ยมาหานักเตะคนใหม่เข้าไปแทนที่ ซึ่งว่ากันว่าซานโชก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของพวกเขาครับที่ต้องการเพิ่มตัวเลือกในเกมรุก ในขณะที่ต้นสังกัดเก่าอย่างทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับพวกเขาเองเนี่ยก็ยังถือว่ามีความสนใจจะดึงตัวซานโชกลับไปร่วมทีมอีกครั้งเหมือนกันแต่ถ้าหากเทียบณปัจจุบันครับทางฝั่งของเลเวอร์นั้นอาจจะดูมีภาษีมากกว่าเพราะพวกเขาครับสามารถการันตีสิทธิ์ไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าได้แถมยังมีสถานะทางการเงินที่มั่นคงกว่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอุปสรรคสำคัญสำหรับดีลนี้ก็อยู่ที่ค่าเหนื่อยของซานโชเนี่ยแหละครับที่ปัจจุบันรับอยู่ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ขณะที่นักเตะที่รับค่าจ้างสูงที่สุดของทางเลเวอร์คูเซ่นอย่างนอร์ดี้มูกิเล่ยังรับเพียงแค่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น พร้อมกับที่รายงานครับระบุว่ายูไนเต็ดเองก็พร้อมปล่อยซานโชออกไปในราคาที่ตอนนี้เนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ซะด้วยซ้ำเพื่อลดภาระค่าเหนื่อยและก็เคลียร์พื้นที่ในทีมชุดใหญ่ครับ ซึ่งอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสถานการณ์ผู้จัดการทีมของเลเวอร์คูเซ่นครับเมื่อณตอนนี้เนี่ยชาบี้อลองโซเตรียมที่จะออกจากทีมไปคุมเรอัลมาดริดในซีซั่นหน้าพร้อมกับที่ก่อนหน้านี้เองครับก็มีข่าวว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเคยถูกโยงว่าจะเป็นกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาแทนอลองโซ แต่ว่าทางฝั่งของสื่อเยอรมันเองครับก็มีรายงานมาว่าเป้าหมายหลักของทางเลเวอร์จริงๆนั้นคือเชสฟาเบกัสที่ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของและก็คุมทีมอย่างโคโมในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีซึ่งตัวฟาเบกัสเองครับเขาเคยกล่าวชื่นชมในตัวซานโชด้วยเมื่อปีที่แล้วว่านักเตะคนนี้เนี่ยคือนักเตะพิเศษและมีพรสวรรค์และเขาค่อนข้างจะชอบซานโชมากๆซึ่งถ้าหากฟาเบกัสเข้ามาคุมทีมเลเวอร์จริงครับนั่นอาจจะเป็นปัจจัยหลักและช่วยโน้มน้าวใจซานโชให้เลือกไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นก็ได้ครับหากดีลนี้เกิดขึ้น แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างก็ดูจะขึ้นอยู่กับซานโชนี่แหละครับเขาจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงเพื่อให้การย้ายทีมนี้เกิดขึ้นไม่เช่นนั้นครับเขาอาจจะต้องใช้เวลาอีกสิบสองเดือนที่เหลือในการนั่งเป็นตัวสำรองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ได้ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างกับข่าวนี้ถ้าเชลซีส่งซานโชกลับมายังอยากให้โอกาสลงเล่นอยู่หรือเปล่ากับเดอะฟรีดอมหรืออยากให้เขาไปไหนก็ไปซะลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้ครับและสุดท้ายขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับวงนอกยูไนเต็ดที่จะกลับมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันทุกวัน